เรื่องนี้พี่บุ้งไม่ได้เจอกับตัวเองตรงๆหรอกนะคะ แต่เป็นเรื่องที่เพื่อนสนิทของพี่เนี่ยเจอมาเอง แล้วเขาก็มาเล่าต่อให้ฟังแบบละเอียด จนพี่เองก็ยังรู้สึกขนลุกทุกครั้งที่นึกถึง เพื่อนของพี่ชื่อว่ากานต์ เป็นผู้ชายทำงานออฟฟิศอยู่แถวสาทร เขาเพิ่งย้ายออกมาจากหอเก่า มาอยู่ที่คอนโดที่ห่างจากที่ทำงานไม่กี่ป้ายรถเมล์ เหตุผลหลักๆก็คืออยากจะประหยัดเวลาในการเดินทาง คอนโดที่กานต์เลือกเนี่ยมันเป็นตึกเก่า อยู่ในย่านธุรกิจที่ตอนกลางวันก็เต็มไปด้วยผู้คน แต่พอค่ำลงเนี่ยจะเงียบกว่าที่เราคิด ทั้งถนนรอบๆก็แทบที่จะไม่มีคนเดิน ร้านค้าส่วนใหญ่ก็ปิดเร็ว ไฟถนนกระพริบบ้างมืดบ้าง กานต์ได้ห้องขนาดกลางมีเฟอร์นิเจอร์แค่ตู้กับโต๊ะ ส่วนที่นอนเนี่ยเขาต้องมาหาเอง ด้วยความที่ว่าเพิ่งย้ายเข้ามา เงินก็ร่อยหรอลง เขาก็เลยเลือกที่จะหาที่นอนมือสองที่เขาประกาศขายตามออนไลน์ จนไปเจอเจ้าของเก่าคนหนึ่งที่เขาปล่อยในราคาถูกกว่าท้องตลาด เหตุผลที่เขาบอกมาก็ง่ายๆค่ะ แค่อยากย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดก็เลยขายทิ้ง กานต์ก็ไม่ลังเลก็รีบติดต่อแล้วก็ขอซื้อทันที วันนั้นพี่เองก็ไปช่วยเขายกที่นอนขึ้นห้อง ที่นอนก็เป็นฟูกหนานุ่ม ดูสะอาด ไม่มีกลิ่นอับ ไม่มีคราบสกปรกอะไรเลย ดูด้วยตาเปล่านี่ถือว่าสภาพใหม่ด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่พี่สังเกตก็คือท่าทางของเจ้าของตอนที่ส่งมอบของ เขาแทบที่จะไม่สบตาพวกเราเลย รีบพูดรีบจบ เหมือนอยากให้มันพ้นมือเขาเร็วที่สุด ตอนนั้นพี่กับกานต์ก็คิดว่าเขาคงจะรีบไปทำธุระ ก็เลยไม่ได้เก็บมาใส่ใจ ในคืนแรกที่กานต์ลองนอน เขาก็เล่าให้ฟังว่าไม่มีอะไรผิดปกติ หลับสบาย แต่คืนต่อๆมาเนี่ยมันเริ่มแปลก เขาบอกกับพี่ว่าประมาณเที่ยงคืนของทุกคืน ก็จะมีเสียงเหมือนคนขยับตัวอยู่บนเตียง ทั้งที่เขานอนอยู่คนเดียว เสียงมันชัดเจนเหมือนคนหายใจแรงๆ หรือเหมือนมีน้ำหนักอะไรบางอย่างมันกดลงมาข้างๆตัว บางครั้งก็เหมือนเตียงยุบลงเล็กน้อย กานต์เองพยายามที่จะคิดว่าคงเป็นอาการของการคิดไปเอง เพราะเพิ่งที่จะย้ายมาอยู่ใหม่ แต่พอมันเกิดขึ้นซ้ำๆทุกคืน และเวลาก็ใกล้เที่ยงคืนพอดีทุกครั้ง เขาก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่ามันเป็นเรื่องของจินตนาการจริงๆหรือเปล่า พี่บุ้งเองตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยเชื่อนะคะ แต่ก็บอกให้เขาลองเปลี่ยนพฤติกรรมการนอน เช่น ปิดไฟ ปิดมือถือให้สนิท จะได้หลับลึก แต่กานต์ก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยว เพราะบางคืนเขาก็นอนเพลียมากๆ หลับตั้งแต่หัวค่ำ พอสะดุ้งตื่นใกล้เที่ยงคืนก็จะได้ยินเสียงนั้นเสมอ ช่วงนั้นกานต์ก็เริ่มโทรหาพี่บ่อยมากขึ้น บอกว่าไม่ค่อยอยากที่จะกลับห้อง แต่ด้วยความที่ว่าเพิ่งจะย้ายเข้า เขาก็ยังคงฝืนอยู่ต่อ พี่ได้ฟังเขาเล่าทีไรก็รู้สึกขนลุกทุกที เพราะมันไม่ใช่แค่เสียงนะคะ กานต์บอกว่าบางครั้งเขารู้สึกเหมือนมีคนล้มตัวลงนอนข้างๆ ห่างจากตัวเขาแค่ไม่กี่คืบ ทั้งๆที่ห้องนั้นน่ะมันมีเขาแค่คนเดียว พี่จำได้ว่ามีอยู่คืนหนึ่งเขาส่งข้อความมาว่า ตื่นมาเจอกลิ่นแปลกๆในห้อง กลิ่นมันเหมือนสนิมหรือว่าโลหะขาวๆ ทั้งๆที่ห้องเขาก็เพิ่งจะถูพื้นไปก่อนหน้านั้นแค่วันเดียว แล้วพอเข้าไปดมที่เตียง กลิ่นมันกลับแรงที่สุดในตรงนั้น มันก็เลยทำให้พี่เริ่มรู้สึกว่าที่นอนมือสองนี่อาจจะไม่ใช่แค่ที่นอนธรรมดา และที่ทำให้พี่เริ่มเชื่อเต็มๆก็คือ ในคืนถัดมากานต์บอกว่าตื่นขึ้นมากลางดึก เหมือนมีคนหายใจอยู่ข้างๆหู เสียงหายใจนั้นมันเย็นจนลมสัมผัสผิวได้ เขาพยายามที่จะกั้นหายใจเพื่อเช็คว่ามันไม่ใช่เสียงตัวเอง แต่พอทำแบบนั้น เสียงหายใจนั้นก็ยังคงดังอยู่ ตอนนั้นกานต์ก็เริ่มที่จะกลัวว่าที่นอนที่เขาซื้อมา อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างติดมาด้วย และมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะอธิบายได้ง่ายๆ หลังจากที่กานต์เริ่มเล่าเรื่องเสียงหายใจ เสียงคนขยับบนที่นอนให้พี่ฟัง พี่ก็ยังพยายามปลอบใจว่าอาจจะคิดมากไปเอง แต่พอผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่ง พี่ก็สังเกตว่าเขาเปลี่ยนไปมาก กานต์ดูโทรมกว่าปกติ ตาโหล หน้าซีด ทำงานก็ไม่ค่อยโฟกัสเหมือนเดิม เวลาเจอกันเขาก็จะบ่นว่าไม่ค่อยได้นอน เหมือนฝืนตื่นทั้งคืน กานต์บอกว่าไม่ใช่แค่เสียงแล้วนะ ตอนนี้เริ่มรู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆ เขาจะรู้สึกหนักๆข้างตัว เหมือนมีคนมานอนแผ่อยู่ข้างเตียง บางครั้งเขาพลิกตัวไปทางซ้าย แล้วกลับรู้สึกชัดเจนว่ามีใครสักคนหนึ่งพลิกตัวตามไปพร้อมๆกัน ความรู้สึกมันเหมือนจริงเกินไปจนเขาขนลุก ในคืนหนึ่งกานต์เล่าให้ฟังว่า เขาแอบลืมตาตอนที่รู้สึกว่ามีอะไรอยู่ข้างๆ แล้วเขาก็เห็นเงามืดลางๆ เหมือนผู้หญิงผมยาวนอนหันหลังอยู่บนเตียงเดียวกัน มันเกิดขึ้นแค่ไม่กี่วินาที แต่เขาก็มั่นใจว่าไม่ใช่เงาจากไฟแน่นอน เพราะว่าห้องนั้นปิดสนิททุกดวง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา กานต์ก็แทบที่จะไม่อยากกลับห้องตอนกลางคืนเลย เขาจะอยู่ทำงานดึกๆ จนคนน้อยที่สุด ถึงค่อยจะเดินกลับคอนโด บางครั้งก็นั่งเล่นอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อข้างล่าง แต่ไม่ว่าจะกลับกี่โมงก็ตาม พอถึงเวลาเที่ยงคืนทุกอย่างก็จะวนกลับมาเหมือนเดิม เหมือนมันตั้งเวลาเอาไว้ คอนโดที่กานต์อยู่ถึงแม้จะอยู่กลางเมือง แต่เวลากลางคืนมันเงียบเกินไป ความเงียบแบบที่ไม่ได้รู้สึกสบาย แต่เป็นความเงียบที่กดดัน หูได้ยินแต่เสียงแอร์ เสียงไฟกระพริบในทางเดิน ไม่มีแม้แต่เสียงรองเท้าคนเดินผ่านไปผ่านมา กานต์บอกว่าทุกครั้งที่เดินเข้าไปในตึกตอนดึกๆ เขาจะรู้สึกเหมือนถูกจับตามองทั้งๆที่ก็ไม่เห็นใคร สิ่งที่ทำให้เขาเริ่มแน่ใจว่ามีอะไรผิดปกติจริงๆ นั่นก็คือกลิ่น มักจะมีกลิ่นเหมือนสนิมเหล็กหรือกลิ่นคาวๆลอยขึ้นมา กลิ่นนั้นไม่แรงตลอดเวลา แต่จะโผล่มาเป็นช่วงๆ โดยเฉพาะตรงบริเวณที่นอน เขาก็ลองเช็ค ลองซักผ้าปูใหม่ แต่กลิ่นก็ยังคงอยู่ กานต์ก็เริ่มกลัวขึ้นเรื่อยๆ เขาบอกว่า ตอนแรกเขาพยายามที่จะคิดว่าอาจจะเป็นเพราะความเครียดหรือความเหนื่อยล้าของตัวเอง แต่พอทุกคืนมันก็เกิดขึ้นในเวลาเดิม แถมมีสิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันยากที่จะไม่เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติ พี่เองฟังแล้วก็เริ่มไม่สบายใจ แต่ก็ยังคิดว่าอาจจะเป็นปัญหาที่นอนมือสองที่มีเชื้อรา หรือมีกลิ่นสะสมอะไรทำนองนั้น เลยเสนอให้กานต์ลองเปลี่ยนที่นอนใหม่ แต่เขาก็ยังลังเลเพราะว่าเพิ่งจะซื้อมาเสียดายเงิน แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นสาเหตุนั้นจริงๆหรือเปล่า เขาตื่นมากลางดึก แล้วก็เห็นปลายเท้าของใครสักคน ยื่นมาจากขอบเตียง ตอนนั้นก็ห้องมืดสนิท เขามั่นใจว่าไม่ได้ฝัน เขารีบลุกขึ้นไปเปิดไฟทันที แล้วเตียงมันก็ว่างเปล่า แต่เขาก็ยังคงเห็นรอยยุบตรงผ้าปูที่นอน เหมือนเพิ่งจะมีคนนั่งอยู่ สิ่งเหล่านี้ทำให้กานต์เริ่มหวาดระแวงมากขึ้น เขานอนหลับไม่เป็นเวลา ตื่นกลางดึกบ่อยๆจนสุขภาพแย่ เขาพยายามไม่เล่าให้ใครฟังมากนัก เพราะกลัวว่าจะหาว่าคิดมากหรือว่าเพ้อเจ้อ แต่สำหรับพี่บุ้งแล้วเขาเล่าหมด เพราะเราสนิทสนมกันมาก พี่เองก็ฟังแล้วก็เริ่มลังเลว่าจะเชื่อดีไหม เพราะเรื่องทั้งหมดมันไม่ได้เกิดขึ้นกับพี่โดยตรง พี่ไม่เห็น ไม่ได้ยิน แต่สิ่งที่ทำให้พี่เชื่อได้ครึ่งหนึ่งก็คือ สภาพของกานต์ที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาดูเหมือนคนที่โดนดูดพลังงานออกไปเรื่อยๆ ความสดใสหายไปหมด เหมือนอยู่ในสภาพที่ถูกบีบคั้นโดยที่สิ่งมองไม่เห็น และสิ่งที่ทำให้พี่รู้สึกว่าอาจจะเป็นจริงนั่นก็คือ การเริ่มเล่าเหมือนสิ่งที่ปรากฏนั้นพยายามที่จะสื่อ มันไม่ได้แค่ปรากฏให้ตกใจ แต่เหมือนกำลังจะบอกอะไรบางอย่าง เช่น ผ่านการปรากฏตัว ผ่านกลิ่น ผ่านการกดทับบนเตียง กานต์บอกว่ามันไม่ใช่ความรู้สึกอยากทำร้าย แต่เป็นความรู้สึกที่ทำให้เขาหวาดกลัวจนแทบจะอยู่ไม่ได้ เขาเล่าว่าบางครั้งตื่นมาตอนกลางคืน เขาจะเห็นผู้หญิงผมยาวนั่งหันหลังอยู่ที่ขอบเตียง ไม่หันมา แต่บรรยากาศรอบตัวนั้นเย็นจัด ร่างกายของเขาขยับไม่ได้ เหมือนถูกกดทับ ความเงียบในห้องกลายเป็นเสียงอื้ออึงในหู เหมือนโลกทั้งใบเหลือเขาแค่ผู้หญิงคนนั้น พอเรื่องมันหนักขึ้นทุกวัน กานต์ก็เริ่มไม่ไหวแล้ว เขาทั้งโทรมทั้งนอนไม่พอ แถมยังพูดจาแปลกๆ เหมือนคนสับสน พี่ก็เลยถามตรงๆว่า เอาจริงๆ แล้วคิดว่าเกิดอะไรกันแน่ เพราะถ้าแค่เป็นความเครียดหรือว่ากลิ่นอับจากที่นอน มันคงไม่ทำให้ถึงขั้นต้องมานั่งข้างเตียงได้หรอก กานต์ก็เงียบไปพักใหญ่ก่อนที่จะบอกว่า เขาเองก็เริ่มสงสัยว่าที่นอนนี้อาจจะมีประวัติอะไรบางอย่าง เขาจึงเริ่มลองหาข้อมูลด้วยตนเองโดยการย้อนกลับไปดูประกาศเก่าๆที่คนขายโพสต์ รวมถึงลองเช็คชื่อของเจ้าของห้องที่เคยอยู่มาก่อน ตอนแรกกานต์ก็หาข้อมูลยากมาก เพราะคนขายแทบไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เลย แต่เขาไปเจอชื่อตึก ชื่อห้องจากใบเสร็จค่าขนส่งที่ยังคงเก็บเอาไว้ เขาใช้ตรงนั้นเป็นเบาะแสลองค้นหาในทางอินเทอร์เน็ต และแล้วกานต์ก็ได้เจอข่าวเล็กๆ ที่ถูกแชร์กันเมื่อปีที่แล้ว ข่าวไม่ได้ดังมาก แต่เนื้อหามันชัดเจนพอที่จะทำให้เขาขนลุกทันที มันคือข่าวการเสียชีวิตของผู้หญิงวัยทำงาน ที่ฆ่าตัวตายในห้องคอนโด เป็นห้องเดียวกันที่เขาไปซื้อที่นอนมา รายละเอียดได้บอกว่าหญิงสาวคนนั้นเสียชีวิตบนเตียงในห้องตัวเอง โดยกินยานอนหลับในปริมาณที่มาก แล้วก็มีเชือกผูกคออยู่ข้างๆ ซึ่งคาดว่าพยายามที่จะใช้ทั้งสองวิธีพร้อมกัน แต่เพื่อให้แน่ใจว่าตัวเองจะไม่รอด ตอนคนที่ไปพบศพร่างของเธออยู่บนที่นอน สภาพที่ซีดเผือด แล้วก็เริ่มส่งกลิ่นแล้ว พออ่านมาถึงตรงนี้กานต์ก็เริ่มเล่าให้พี่ฟังด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่า ที่นอนที่เขาซื้อมา มันคือที่นอนเดียวกับผู้หญิงคนนั้นที่นอนตายอยู่บนนั้นจริงๆ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่ากลัวมากขึ้นก็คือ ครอบครัวของผู้หญิงคนนั้น เหมือนจะตั้งใจปิดข่าวไม่ให้เป็นเรื่องดัง ก็เลยรีบเคลียร์ของในห้องและขายทิ้งทั้งหมด คนที่ซื้อไปก็คือคนที่ประกาศขายให้กานต์นั่นเอง พอย้อนคิดถึงวันแรกที่ไปช่วยกานต์ยกที่นอน ท่าทางเจ้าของที่ไม่กล้าสบตา มันก็เริ่มที่จะมีคำตอบแล้วว่าทำไมเขาถึงรีบอยากขาย พอการรู้ประวัติความจริงของที่นอน เรื่องที่เจอในห้องก็เริ่มที่จะรุนแรงมากขึ้นไปอีก จากเดิมที่เห็นเป็นเงามืด กลายเป็นภาพที่ชัดเจนขึ้น เขาเริ่มที่จะเห็นรายละเอียดของผู้หญิงคนนั้น ใบหน้าซีด ปากมีรอยคล้ำ ร่างกายแข็งทื่อ เหมือนภาพศพที่เพิ่งถูกดึงลงมาจากเชือก กานต์บอกว่ามันไม่ใช่การเห็นแวบเดียว แต่มันเป็นภาพที่ลอยปรากฏขึ้นให้เห็นเต็มตา เขายืนยันกับพี่ว่า สิ่งที่เธอทำเหมือนอยากจะบอกอะไรบางอย่าง ทุกครั้งที่เธอปรากฏ เขาจะรู้สึกเหมือนถูกกดทับให้อยู่นิ่งๆ หายใจไม่ออก แต่ในขณะเดียวกันมันก็เหมือนมีแรงกดดันที่อยากจะให้เขารู้เรื่องราวของเธอด้วย กานต์เคยพยายามจะพูดในใจ ขอให้เธอไปเถอะ บอกว่าไม่อยากยุ่งแล้ว แต่พอคิดในใจแบบนั้น ภาพที่เห็นกลับชัดขึ้นมากกว่าเดิม สิ่งที่พีคที่สุดก็คือ คืนหนึ่ง กานต์บอกว่าเขาฝันอยู่ในห้องเดิมนั่นแหละ แต่แทนที่จะนอนอยู่คนเดียว เขากลับเห็นตัวเองถูกมัดแขนกับเชือกที่ห้อยอยู่ข้างเตียง ผู้หญิงคนนั้นนอนอยู่บนที่นอน จ้องเขาตาไม่กระพริบ ทั้งที่ตาของเธอขุ่นมัวเหมือนศพ กานต์สะดุ้งตื่นขึ้นมา และรู้สึกเหมือนเชือกที่ข้อมือยังรัดเขาแน่นอยู่ พอเล่ามาถึงตรงนี้พี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ ฟังแล้วมันเหมือนทุกอย่างที่เขาเจอมันเชื่อมโยงกับเหตุการณ์จริงทั้งหมด ทั้งเสียง ทั้งกลิ่น ทั้งภาพที่เห็น ยิ่งพอรู้ประวัติคนตายก็ยิ่งสมเหตุสมผลมากขึ้น ว่าทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงวนเวียนอยู่บนที่นอน พี่เลยแนะนำกานต์ให้เอาที่นอนไปทิ้ง หรืออย่างน้อยก็เอาออกจากห้อง แต่เขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะทุกครั้งที่เขาคิดทำแบบนั้น เขาจะรู้สึกเหมือนถูกห้าม ความรู้สึกมันแรงมาก จนทำให้เขาขยับไม่ได้ เหมือนเธอไม่อยากให้เขาทิ้งไป กานต์เองก็อยู่ในสภาพที่สับสน เขาไม่รู้ว่าเขาควรทำยังไง จะอยู่ต่อก็ทุกข์ จะทิ้งก็กลัวว่าจะยิ่งทำให้เรื่องมันแย่ลง ที่แน่ๆ เขาเริ่มที่จะยอมรับแล้วว่ามันไม่ใช่ความเครียด หรือการจินตนาการ แต่มันเป็นวิญญาณจริงๆ ที่ยังติดอยู่กับที่นอนนั้น และพี่ก็เริ่มแน่ใจเหมือนกันว่า เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป ช่วงนั้นกานต์ก็จะเริ่มโทรหาพี่บ่อยมาก เหมือนอยากจะหาที่พึ่ง แต่ตัวเองก็ยังคงลังเล ไม่กล้าทิ้งห้องไปง่ายๆ เพราะว่าเพิ่งจะซื้อคอนโดมา เก็บเงินมาหลายปีที่สำคัญ เตียงนั้นมันยังอยู่ในห้อง พี่ก็เริ่มเอะใจก็เลยลองถามหาข้อมูลจากรปภ.คนเก่า ที่เคยอยู่ตึกนั้นมานาน เขาเล่าแบบไม่อยากเล่าว่า ห้องนี้เคยมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่กับแฟน แต่ว่าเลิกกัน ฝ่ายหญิงก็เครียดจัดเหมือนมาผูกคอตายบนเตียงในห้องนั้น เรื่องมันก็เริ่มเชื่อมโยงทันที ที่นอนมือสองที่ออนซื้อมาก็คือเตียงเดียวกัน พี่ถึงกับขนหัวลุก เพราะเจ้าของเดิมปิดปากเงียบไม่ยอมบอกความจริง หลังจากที่พี่บอกกับกานต์ไปตรงๆว่าห้องนี้มีประวัตินะ กานต์ถึงกับเงียบไปหลายวัน จนพี่คิดว่าเขาน่าจะย้ายออกแล้ว แต่เรื่องกลับไม่เป็นเช่นนั้น กานต์ก็ยังคงอยู่ที่เดิม เหมือนโดนอะไรบางอย่างรั้งเอาไว้ พี่เลยตัดสินใจไปหาเขาที่ห้องด้วยตัวเอง คืนนั้นพี่ก็ขึ้นไปที่ห้อง ข้างนอกคอนโดเงียบมาก ล็อบบี้ก็แทบไม่มีคนเดิน ชั้นที่กานต์อยู่ทางเดินก็มืดสลัว ไฟบางดวงกระพริบแปลกๆ พอพี่เดินไปถึงหน้าห้อง ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนลากอะไรหนักๆอยู่ข้างใน พอเคาะประตูเรียกก็ไม่มีเสียงตอบ แต่ประตูก็ไม่ได้ล็อก พอเปิดประตูเข้าไปข้างใน พี่เห็นกานต์นั่งกอดเข่าอยู่ตรงมุมห้อง ตาเหม่อลอยไม่พูดอะไร ที่เตียงก็มีรอยยุบเหมือนมีใครนอนอยู่ ทั้งที่ไม่มีใคร พี่หันไปมอง แล้วเหมือนเห็นปลายผมดำห้อยลงมาจากขอบเตียง ช่วงนั้นในห้องเย็นเฉียบเหมือนเปิดแอร์สุด ทั้งที่เครื่องแอร์ก็ไม่ได้ทำงาน พี่พยายามดึงกานต์ออกมา แต่เหมือนเขาไม่ยอมลุก ไม่รู้ว่าเพราะอะไรหรือว่าใครรั้งเอาไว้ ข้างหูพี่ตอนนั้นได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบว่า อย่าเอาเข้าไป ตอนนั้นรู้สึกขนลุกแทบที่จะวิ่งหนี แต่ก็พยายามที่จะลากกานต์ออกมาให้ได้ หลังจากวันนั้นกานต์ก็ย้ายออกทันที ทิ้งทุกอย่างเอาไว้แม้แต่เตียง ไม่เอาอะไรติดตัวมันเลย ต้องตัดขาดให้หมด แต่เรื่องก็ไม่ได้จบแค่นั้น พอหลังจากที่ห้องนั้นถูกปล่อยทิ้งเอาไว้พักใหญ่ ก็มีคนเข้ามาซื้อ แล้วเขาก็ใช้เตียงเดิมที่ยังตั้งอยู่ในห้องนั้นเหมือนกัน พี่ไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทุกครั้งที่พี่ผ่านคอนโดนั้นในตอนกลางคืน ก็จะมองไปที่ชั้นห้องเดิม แล้วไฟมักจะติดอยู่แค่ดวงเดียวตรงห้องนอนเสมอ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่แล้วจริงๆ บางทีพี่ก็สงสัยว่า วิญญาณผู้หญิงคนนั้นเขาแค่เฝ้าเตียง หวงห้อง หรือจริงๆแล้วเธอยังรอใครบางคนอยู่หรือเปล่า